มันเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงเลยนะเพราะว่าทุกคนรู้ ไม่มีใครเชื่อหรอกฮะทุกคนรู้ว่าผมเป็นยังไงนะผมเป็นคนของประชาชนผมมาจากการเลือกตั้ง ผมมาจากประชาชนโดยตรงนะผมเป็นหนี้บุญคุณประชาชนอยู่นะผมทำทุกอย่างเพื่อเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประชาชนนะฮะ ผมจะไม่ทำอะไรโง่ๆอย่างนั้นนะ ไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะฮะไปยังผู้ที่สูญเสียทุกคนนะฮะ รวมทั้งผู้ที่ต้อง บาดเจ็บในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยนะฮะจริงๆคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะฮะจะต้องถูกนำตัวมาดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรม นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่คุณได้พูดนับจากรัฐประหารวันที่19กันยายนตอนแรกคุณอยู่ในสหรัฐเนี่ยคุณรู้เรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่านะครับตอนที่เกิดเรื่องรัฐประหารเนี่ยคุณรู้ได้อย่างไร
ที่ผม
รู้นะก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย 4-5 ชั่วโมงนะรู้ก่อนหน้านั้น แต่ว่านะ 4 ชั่วโมงนะถูกแล้ว ผมพยายามจะติดต่อกับ ทาง สถานีโทรทัศน์นะ แต่ตอนนั้นมันติดต่อได้ยากมากเลยนะ กระทั่งผมติดต่อไปยังช่อง9ในช่วงเวลาสั้นๆนะ แต่ก็อย่างที่คุณรู้อีกแหละนะมันเคยเกิดข่าวลือเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนอยู่แล้วนะแต่ผมไม่เชื่อว่าจะเกิดเรื่องนี้นะมันจะเกิดขึ้นได้อีกเหรอในศตวรรษที่21ให้ตายเถอะตอนเนี้ยมันน่าประหลาดใจมากเลยแต่ยังไงก็ตามแล้วคุณรู้ไหมว่าภายในเวลา70 ปีเนี่ยประเทศไทยมีรัฐประหารมาทั้งหมด17 ครั้งทีเดียวเชียวนะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแย่นะแต่มันก็เกิดขึ้นในประเทศไทย คุณจะกลับไปเล่นการเมืองอีกไหมครับด็อกเตอร์ โอ้ไม่ละไม่นะพอก็พอนะ6 ปีนะที่ผมรับใช้ประเทศชาตินะผมต้องทุ่มเททั้งเวลานะเงินทองนะทั้งชีวิตนะฮะแลกเข้าไปนะแม้แต่ครอบครัวนะฮะก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากนะแต่พูดง่ายๆคือผมทุ่มเทนะฮะทุ่มทุนสร้างเลยนะ ก็คือผมจะอุทิศตนให้สังคมนะเมื่อผมกลับไปนะฮะแล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกนะ